นี่ดิพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่โอ้ เห็ดออกหลายพี่น้อง เดี๋ยวไปเลยเก็บก่อนเนาะ นี่ กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้ชมเบิ้งท่านผู้ชมตายเลยท่านผู้ชมเอาเนาะวันนี้ก็ เอาเนาะท่านผู้ชมตามทงนาอาย เอาเนาะท่านผู้ชม เอ้หอย โอ้ยยังน้อยพี่น้องยังน้อย
วันเลยบ้านป่านะท่านผู้ชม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 
กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่เลยเอ่อมาพบกับช่องบ่เลยบ้านป่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่เลยบ้านป่ามาเปิดอันคลิปอยู่ พี่อีกเนาะพี่น้องอยู่เส้นทางนี้เนาะ เกียมสิไป เบิ่งกับดักเนาะพี่น้อง แต่ก่อนเฮาสิไปชมคลิปของบ่เลยนั้นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่เลยบ้านป่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง อี พี ก่อนนั้นบ่เลยบ่ได้ไปยามเนาะพี่น้องเพราะว่าอีพ่อเพิ่นไปยามก็ได้โตเงินเนาะพี่น้องตัวใหญ่เนาะ เสียดายเนาะบ่เลยบ่ได้ไปเนาะแต่ว่า อี พี นี้บ่เลยสิไปเองเนาะแล้วว่าเบิ่งว่า เฮาสิได้หยังเนาะในมื้อนี้เนาะ ไปพี่น้องเฮาไปติดตามรับชมกัน ไปพร้อมกันเนาะว่าเฮาสิได้หยังเนาะ นี่พี่น้อง เห็ดพี่น้อง เห็ดอันนี้กินได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวบ่เลยเก็บก่อนพี่น้อง โอ้ย โชคดีพี่น้อง นี่ ได้แล้วพี่น้อง ยัดใส่ถุงก่อน ย่างไปย่างมาเห็นเห็ดซ้ำนะพี่น้อง มันนี่คือสิมานอยู่ ว่าซั่นเด้ อันนี้พี่น้องเส้นทางนี่เสีย เสียหยาเนาะ เอาเนาะเอากำลังย่างเนาะผ่านห้วยเนาะพี่น้องนี่ ห้วยน้อย เอาย่างตามห้วยน้อยนี่แหละ ไปเบิ่งกับดักของเรา ว่าสิถึกหรือบ่นะ พี่น้อง โอ้ย มือว่านพลาดพี่น้องบ่เลย เดี๋ยว บ่เลยสิ เกะก่อนเนาะพี่น้อง พอสิได้ยังเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันเลยเนาะ โอ้หนูพี่น้อง โอ้ตัวหนูตัวหนูพี่น้อง นี่ดิพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่เติบพี่น้องนี่เอาเนาะพี่น้องกับดักตัวทำอิฐเนาะ เอาได้ตัวหนูหน่อย ตัวบางใหญ่พี่น้องนี่ โอ้หนูตัวใหญ่พี่น้อง มื้อนี้ถือว่ามานแล้วเนาะพี่น้อง ได้แล้วเนาะนี่เนาะนี่ โอเคเลยพี่น้องเดี๋ยวเราไป อ่ายามเบิ่งกับดักต่อไปเนาะพี่น้องนี่ กับดักตัวทำอิฐเราได้หนูแล้วเนาะ เราไปเบิ่งกับดักอยู่เทิงเนาะกับดักเฮาใส่ไก่เนาะ โอเคพี่น้องมาแล้วไปไปพี่น้อง เราไปกับดักตัวที่สองต่อเนาะเรากำลังย่างเนาะ ป้าพี่น้องเห็ด เห็นบ่พี่น้อง โอ้เห็ดพี่น้องนี่ดี โอ้ อ่าโถ เดี๋ยวบ่เลยสิเอามาไม้นี่ออกเนาะพี่น้อง อ่าโถ นี่พี่น้อง อ๋อเห็ดเห็ดเห็ดพี่น้อง นี่ อ๋อ นี่ อ่าคือมานไทยมื้อนี้พี่น้องนี่ ใช่เบิ่งนี่ นี่ โอ้ เห็ดออกหลายพี่น้อง เดี๋ยวบ่เลยเก็บก่อนเนาะ นี่ โอ้มานคักมานแน่พี่น้อง นี่ เอาได้เห็ดพี่น้อง นี่ ได้เห็ดมากินแล้วพี่น้องนี่ นี่ เห็ดมันโตๆใหญ่ๆงามๆพี่น้อง นี่ เดี๋ยวยัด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  โอ้ยัดใส่ถุงก่อนพี่น้อง อ่ามานแท้มานแท้มานแท้มานี่ โอ้ไปพ่อเห็ดพี่น้อง นี่ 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 โอ้ โชคดีพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ ยามกับดักบ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาได้เฮ็ดแล้วเนาะนี่ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้เฮามีของกินมากินแล้วเนาะพี่น้อง ปลาโชคดีพี่น้อง นี่ นี่ เฮ็ดพี่น้องนี่ ความลายพี่น้องเอ้ย อาโธ่ บางอันก็เน่าเลยพี่น้อง มันออกดอกวานนี่ที่บ่ โธ่ ยังอ่อนอยู่บ่ ออกวานนี่ละที่พี่น้อง ออกดอกอะ แต่ฝนตกเมื่อคืนนี่ มันอยาก แก่ๆแน่หน่อยนึงพี่น้องนี่ ให้ลมพัดอีกพี่น้อง จากฝนตกเลย <laughs> เอาหีบเก็บเนาะเก็บเนาะพี่น้องนี่ หีบเก็บหีบเก็บ นี่ เดี๋ยวยัดก่อน ยังหลายแท้เด้อพี่น้องโอ้ เฮ็ดอันนี้บ่เลือกกับบ่ฮู้ชื่อเนาะพี่น้องแต่ว่ากินได้เนาะ อันมันเป็นอยู่ตามอันน่ะ กระตอไม้ ไล่เนาะพี่น้อง จักเฮ็ดหยังเนาะ แต่ว่าเฮ็ดอันนี้เอากินได้เนาะพี่น้องนี่ ไอ้ ไทยว่าเยอะมากพี่น้อง ลาวว่าเฮาว่าหลายหลาย <laughs> ลองเบิ่งเนาะ <laughs> ลองภาษาไทยเบิ่งเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาชมคลิปเราเลยเด้อพี่น้อง ทางพี่น้องชาวลาวและชาวไทยเนาะมื้อนี้บ่าวเลยมานเนาะมื้อนี้ โอ้มานคักมานแน่ ได้เฮ็ดนี่ นี่ โอ้ย นี่พี่น้อง ยังบ่บุดเทื่อเนาะพี่น้อง บ่เลยต้องใช้เวลาก่อน <laughs> เวลาเก็บนี่เนาะพี่น้อง อาจจะโดนแน่พี่น้องเก็บเห็ดนี่เนาะ แต่ขอโทษนะพี่น้องเนาะ บ่เลยก็เร่งแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่ายานฝนตกเนาะ เร่งเก็บเลยพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง โอ้เบิดแล้วพี่น้อง บัดนี้เราสิได้ไปยำกับดักต่อเนาะ นี่ ได้ ได้เฮ็ดพี่น้อง โอเคละ เอาเนาะพี่น้อง เราใกล้สิฮอดกับดักแล้วเนาะ เราไปลุ้นนำกันเลยว่า เราสิได้หยังแหน่มื้อนี้เนาะ จากกับดักตัวที่สองนี่เนาะหรือว่าบ่ได้เนาะ เราก็ไปลุ้นนำกัน แต่ว่าที่สำคัญบ่เลยได้เฮ็ดแล้ว โอเคแล้วพี่น้อง จักสิลั่นหรือบ่ลั่นพี่น้อง โอ้บ่ลั่นพี่น้องนี่ ยังคือเก่าเนาะนี่ เบิ่งตัวนั้น ตัวนี้ก็บ่ลั่นพี่น้องนี่ คือเก่าไปบัดนี้ เอาไปเบิ่งหม้องอื่นต่อพี่น้องเฮากำลัง ย่างเข้าป่าเนาะย่างเข้าไปเบิ่งเนาะอยู่ป่า ว่ามีบ่พี่น้อง ไป เฮาไปชมพร้อมกันเลย บ่หลายเนาะพี่น้องบ่เลยใส่อยู่ป่านี่ โอ้บ่ลั่นพี่น้องอันนี้ โอ้บ่ลั่นบ่ลั่น บ่เลยคือสิได้ ย่างออกจากป่าเนาะพี่น้องไปหม้องอื่น อันนี้ก็บ่ลั่นพี่น้องนี่คือเก่า อันนี้ก็บ่ลั่นพี่น้อง คือเก่าเนาะ โอ้ มีแต่ตัวบ่ลั่นเว้ย สิบ่ได้มางออกบ่ อันนี้เฮงกระเต็กพี่น้องบ่ลั่นอีกเลย เอาเนาะพี่น้องหลังจากนี้เราไปยามฝากเบิ่งนั้นต่อเนาะพี่น้อง ฝากทางสวนมันต้นของเราหั่นเนาะ ฝากนี้บ่ถูกเนาะพี่น้อง ทางลงนี่ก็มื่นพี่น้อง คอยลงนะ <coughs> โอ้ อากาศนี่ก็มืดครึ้มพี่น้อง ตอนนี้เราใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้อง กำลังย่างเนาะ แคมสวนนี่แหละ แคมสวนมันต้นบ่เลยเองเนาะ ย่างไปพี่น้อง ย่างไปพี่น้อง ว่าสิถึกหรือบ่เนาะ โอ้บ่ลั่นอีกแล้วพี่น้อง นี่ ยังคือเก่าพี่น้องบ่ลั่น ตัวนี้ก็บ่ลั่นเนาะ นกหรือว่าไก่บ่ได้มาเนาะพี่น้องคันมานี่เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็บ่ลั่นพี่น้อง นี่ โอ้ เมื่อยเลย อันนี้ก็แห้งกระเต็กบ่ลั่นอีก อันนี้ก็บ่ลั่นพี่น้อง เฮ้ย เอาเนาะพี่น้องตอนนี้บ่เลยก็กำลังย่างกลับเนาะบ่เลยอยู่ อยู่ไฮ่แล้วเนาะพี่น้อง ยังว่าสิกลับแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้ถือว่าก็ สิว่าพลาดก็ว่าบ่สิว่าพลาดก็แต่ว่าบ่พลาดเนาะพี่น้องสิว่า บ่พลาดก็ถือว่าพลาดเนาะพี่น้อง กับดักของเฮาเฮาได้ตัวเดียวพี่น้องตัวหนู พอได้ ป่นกินพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญ ที่บ่เลยมานมื้อนี้แม่น เห็ดพี่น้องปู หลายพี่น้องขึ้นหลายเห็ดนะ บ่เลยก็เลยว่า มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง เราได้เห็ดมากินกับตัวหนูเนาะพี่น้อง เราไป ทำมาหากินกับแบบนี้แหล้วพี่น้อง มีได้แล้วก็ มีพลาดแล้วก็มีบ่พลาดเนาะพี่น้อง คู่กันสองอย่างเนาะ ก็คือคนเฮาเนาะ อ่าคนขี้ร้ายกับคนงาม มันไปคู่กันกับความดีกับความชั่ว มันไปกับคู่กันเบิดเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือกัน มื้อนี้ได้ มื้ออื่นต้องบ่ได้พี่น้องมีมื้อได้มีมื้อบ่เนาะ <laughs> ฉะนั้นเราอย่าไปคาดหวังกับสิ่งที่ว่าเราใส่เนาะพี่น้อง แต่ว่าคือบ่ได้ใส่ก็เป็นว่ากับดัก บ่เลยก็บ่ได้คาดหวังหยังเนาะพี่น้อง แต่บ่เลยก็พยายามตลอดเนาะ ถืกก็ดี บ่ถืกก็อย่า แต่เมื่อเราใส่แล้ว เราก็ต้องพยายามมันมันพยายามพี่น้อง คือมื้อนี้แหละ คันบ่พยายามเราก็บ่ได้กินอีกพี่น้องคันเราเป่าเราบ่ไปเนาะ คือว่าเห็ดนี่เนาะ กับหนูนี่เราบ่ได้กินเด้คันเราบ่ไปเด้พี่น้อง เอาเนาะพี่น้องเรากำลังย่างกลับเนาะ เบิ่งบรรยากาศโอ้ฝนสิตก เฮ้ยย่างกลับพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันฮอดเท่าเนาะ เอาเนาะพี่น้องเรากลับมาฮอดเที่ยงแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้เราบ่ได้พักอยู่เที่ยงเนาะ ฝนตกพี่น้อง เอาย่างกลับแล้วเนาะนี่เนาะ นี่ พอดีย่างพอดีฝนแล้วนะพี่น้อง โอ้มื้อนี้ถือว่า <coughs> เรามีของกินแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ เราได้เห็ดกับอันน่ะ หนูพี่น้อง หนูตัวนึงแล้วก็เห็ดหลายพอสมควรพี่น้อง เราได้ของกินแล้ว เอามากิน ฝนตกก็อย่าพี่น้องเรามีของกินแล้วเนาะ เราบ่ย้านแล้ว คือทำอิฐเนี่ยเราบ่มีของกินเออเราย้านได้ฝนตกเลยพี่น้อง โอ้อีพีนี้อันบ่ได้พี่น้องสัตว์อ่ะ ได้แต่ตัวหนู โอ้เสียดายมื้อวานนี่บ่เลยบ่ได้ไปเนาะบ่ได้ตื่นสวย อีพ่อเพิ่นไปแล้วได้โตเงินเนาะพี่น้องโตบักใหญ่นี่สองโลไป โอ้คันบ่เลยไปวานนี่เนี่ยโอ้ตื่นเต้นขนาดพี่น้อง แต่บ่เลยบ่ได้ไปเนาะ บ่เลยย่างกลับเนาะ แต่ว่าฝนนี่ก็ปะโถตกแท้ตกว่าพี่น้อง ว่าสิไหวอยู่บ่ฝนตกแบบนี้ ว่าคันฝนตกบ่เลยสิได้ปิดคลิปอยู่นี่เลยเนาะเพื่อนๆพี่น้อง ทางนั้นเลยเนาะ เพราะว่าเฮาก็ย้านฝนเนาะพี่น้องเปียกเนาะ ก็ ฝากให้พี่น้องกด ไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อ บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่เลยอัปโหลดลง YouTube เนาะพี่น้องและเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่เลยบ้านป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าให้กำลังใจให้บ่เลยเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปของบ่เลยนี่เนาะ ก็คันว่าบ่ม่วนหรือผิดพลาดประการใดก็ บ่เลยก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะบ่เลยก็ยังบ่ฮู้เนาะ อ่าบ่ฮู้เท่าถึงการเนาะพี่น้อง ก็ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อสิ่งใดที่ว่าบ่เลยเฮ็ดผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฮอดนี้บ่เลยก็ กราบลาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องไปพ้อกันกับ อี พี หน้าพี่น้องเอาเฮาสิมีคลิปหยังอีกเนาะพี่น้องไป เอาเนาะพี่น้องเฮากลับมาฮอดเที่ยงแล้วเนาะแต่ตอนนี้เฮาบ่ได้พักอยู่เที่ยงเนาะ ฝนตกพี่น้อง เอาย่างกลับแล้วเนาะนี่เนาะ นี่ พอดีย่างพอดีฝนแล้วนะพี่น้อง โอ้มื้อนี้ถือว่า <coughs> เฮามีของกินแล้วพี่น้องมื้อนี้เนาะ เฮาได้เห็ดกับอันน่ะ หนูพี่น้อง หนูตัวนึงแล้วก็เห็ดหลายพอสมควรพี่น้อง เฮาได้ของกินแล้ว เอามากิน ฝนตกก็อย่าพี่น้องเฮามีของกินแล้วเนาะ เฮาบ่ย้านแล้ว คือทำอิฐเนี่ยเฮาบ่มีของกินเออเฮาย้านได้ฝนตกเลยพี่น้อง โอ้อีพีนี้อันบ่ได้พี่น้องสัตว์อ่ะ ได้แต่ตัวหนู โอ้เสียดายมื้อวานนี่บ่เลยบ่ได้ไปเนาะบ่เลยตื่นสวย อีพ่อเพิ่นไปแล้วได้โตเงินเนาะพี่น้องโตบักใหญ่นี่สองโลไป โอ้คันบ่เลยไปวานนี่เนี่ยโอ้ตื่นเต้นขนาดพี่น้อง แต่บ่เลยบ่ได้ไปเนาะ บ่เลยย่างกลับเนาะ แต่ว่าฝนนี่ก็ปะโถตกแท้ตกว่าพี่น้อง ว่าสิไหวอยู่บ่ฝนตกแบบนี้ ว่าคันฝนตกบ่เลยสิได้ปิดคลิปอยู่นี่เลยเนาะพี่พี่น้อง อยู่ทางนั้นเลยเนาะ เพราะว่าเฮาก็ย้านฝนเนาะพี่น้องเปียกเนาะ ก็ ฝากให้พี่น้องกด ไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อ บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่เลยอัปโหลดลง YouTube เนาะพี่น้อง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่เลยบ้านป่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าให้กำลังใจให้บ่เลยเด้อเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปของบ่เลยนี่เนาะ ก็คันว่าบ่ม่วนหรือผิดพลาดประการใดก็ บ่เลยก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะบ่เลยก็ยังบ่ฮู้เนาะ อ่าบ่ฮู้เท่าถึงการเนาะพี่น้อง ก็ ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อสิ่งใดที่ว่าบ่เลยเฮ็ดผิดพลาดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฮอดนี้บ่เลยก็ กราบลาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องไปพ้อกันกับ อี พี หน้าพี่น้องเอาเฮาสิมีคลิปหยังอีกเนาะพี่น้องไป